เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการบูรณะราชรถแล้วก็พระราชยานามาศนะฮะพาไปดูเรื่องของป่าไม้กันก่อนนะครับเรื่องของป่าไม้ตอนนี้ถ้าดูนโยบายของรัฐบาลก็จะเห็นนะฮะว่าพยายามที่จะเพิ่มปริมาณป่าให้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มพื้นที่ป่าให้เพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้มีการเรียกประชุมในวาระเร่งด่วนเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของป่าเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็พยายามที่จะเดินหน้าตามโครงการของรัฐบาลที่จะพยายามขยายพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติให้มากขึ้นฮะเนื้อหาการประชุมในวันนี้ครับเน้นไปที่เรื่องการฟื้นฟูป่าต้นน้ำบนพื้นที่สูงชันโดยมอบนโยบายและลงนาม เอ็ม โอ ยู เพิ่มพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันมีการลดลงอย่างรวดเร็วพื้นที่ป่าป่าต้นน้ำ สิบสาม จังหวัดภาคเหนือก็ถูก บุกรุกทำลายไป แปดล้านหกแสนไร่มีผู้บุกรุกนะครับถึง แปดแสน คนจนเกิดปัญหากับแหล่งน้ำต่างๆมามากมายฮะสร้างความเสียหายคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สี่แสนหกหมื่น ล้านกว่าบาท
ครับ
วันนี้พลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พูดถึงนโยบายครับการแก้ปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้บอกว่าที่ผ่านมาก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าโดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชจักรร่วมกับทางกระทรวงครับวางยุทธศาสตร์ในการพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้ภายใต้แผนแม่บทแก้ไขปัญหาทำลายทรัพยากรป่าไม้พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศภายในอีก สิบ ปีข้างหน้าบวกกับนโยบายของรัฐบาลครับที่เร่งรัดคุ้มครองปกป้องพื้นที่ป่าให้สมบูรณ์ตามเป้าหมายที่กำหนดทำให้วันนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำ เอ็ม โอ ยู ครับ เพิ่มพื้นที่ป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามแผนซึ่งในปีนี้สามารถทวงคืนผืนป่ามาได้แล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไร่และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีหน้าครับวางแผนว่าจะต้องทวงคืนได้อีก หนึ่งแสนเจ็ดพัน ไร่ก็จะไปสร้างความเข้าใจกับประชาชนนะฮะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าให้เข้าถึงการแก้ปัญหาและที่สำคัญคือช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่อีกรายครับ
คือกรมอุทยานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทวงคืนพื้นที่ทั้งทั้งหมดมาแล้วเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น ไร่ สำหรับในปี หกสิบ เนี่ย เขามีเดี๋ยวเขาลง เอ็ม โอ ยู กันในวันนี้ก็จะได้พื้นที่คือ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ไร่คือเป็นตัวเลขที่ทางท่านทิบดีให้ผอ.สำนักสำรวจมาในพื้นที่สามารถดำเนินการได้เนี่ย ก็ปี หกสิบ จะ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ไร่ซึ่ง เอ็ม โอ ยู แต่ละพื้นที่มีเท่าไหร่เท่าไหร่มีตัวเลขชัดเจน ก็เป็นการบ้านที่ผอ.สำนักต้องไปวางแผนทำไม่ได้ปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ตัวเราไปอยู่ที่ประชาชน กับความสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วยที่เราจะได้ป่าคืนมาขณะเดียวเขาต้องทำมาหากินด้วยเนี่ยมันจะต้องอยู่ร่วมไงก็ต้องยึดแนวพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะ คือให้คนอยู่กับป่าได้เขาต้องมีกินด้วย รักษาป่าให้เราได้ด้วยงั้นทำไงป่าถึงจะให้เขาได้ใช้ประโยชน์จากป่าเนี่ยคือสำคัญ ก็ต้องทำเขาพัฒนาขีดความสามารถของคน แล้วดูว่าที่จัดกำลังอยู่นี่มันพอเพียงไหม แล้วก็ดูข้อกฎหมายที่มีอยู่มันเป็นอุปสรรคการทำงานไหมถ้ากฎหมายอุปสรรคก็แก้ซึ่งขณะนี้เราแก้กฎหมายอยู่นะครับสองฉบับของอุทยานแห่งชาติกับพระราชบัญญัติของสัตว์ป่า ก็กำลังอยู่การแก้ไขเพื่อจะให้ทำงานได้ได้ง่ายขึ้น
ครับทั้งมนุษย์ทั้งธรรมชาตินะครับต่างเกื้อกูลกันจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่จะต้องมีพื้นที่สีเขียว